เอาละครับก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับ อันนี้เป็นการสวัสดีแบบยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของประเทศไหนก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ก็โอเคฮะ map นี้เนี่ยเป็น map ที่เสียงเพลงประกอบเนี่ยไพเราะเสียงลิขสิทธิ์มากอ่ะลองฟังดู โอเค แนะนำว่าปิดดีกว่านะครับ <laughs> เดี๋ยวโดน YouTube แบนหรือเปล่าวะ ไม่รู้นะฮะว่าจะติดหรือเปล่า ก็ map นี้เนี่ยเป็น map จำลองการเป็นนัก YouTube อันดับหนึ่งนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าอุปกรณ์ที่เราต้องมีเนี่ยคืออุปกรณ์ในการถ่ายทำซึ่งเรารับบทบาทเป็นนัก YouTube มือใหม่ก็ได้กล้องที่ซื้อมาจากร้านขายของชำนั่นเอง ถ่ายทำเสร็จแล้วไปไหน ถ่ายทำเสร็จแล้วมานั่งตัดคลิปต่ออย่างทรมานจนนิ้วนี่เป็นตะคริว โอ้จะตายแล้วเนี่ย นั่งตัดคลิปทั้งวันทั้งคืน ยอดวิวยอด sub ไม่ขึ้นเลย น้องๆครับ ฝากกันกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ ได้เหรอวะเนี่ย <laughs> ก็เมื่อเราถ่ายคลิปเสร็จแล้วนะฮะ เราก็เข้ามาในบ้านแล้วก็มานั่งตัดคลิปนั่นเองนะครับ ซึ่งการตัดคลิปก็ง่ายๆนะฮะ กดตัว E กับคลิกซ้ายพร้อมกันนะฮะ หรือว่าใช้ auto click ก็ได้นะ ง่ายดีนะครับ ปวดหลังปวดหลัง นั่งตัดคลิปนานไปหน่อยนะฮะโอ้ นั่งตัดคลิปลง YouTube ไปได้แบบได้ยอด sub มานิดนึงเอง แล้วก็ได้ตังค์มา 19,226 นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปอัปเกรดอุปกรณ์แล้วกัน แต่ว่า ร้านด้านซ้ายนั้นน่าจะเป็นร้านขายกล่องนะ เดี๋ยวไปดูราคากล่องแล้วกันนะ ว่านัก YouTube แบบเราเนี่ยจะซื้อได้หรือเปล่า เรานี่แบบเป็นนัก YouTube มือใหม่เลยนะ ไหนดูซิโอ้โหโอเค กลับเลยแล้วกัน แค่กล่องแรกก็แพงแล้วนะฮะ โคตรแพงเลย แพงจัด โอเค งั้นมาเข้าร้านอัปเกรดแล้วกัน อุ้ยขวางทางนะเรา มาดูซิ มีอะไรให้ซื้อบ้างแบบซื้อได้ อยากได้กล้องตัวใหม่อ่ะ เอ๊ะ ตังเราน่าจะพอแค่อันสีฟ้านะฮะ กล้องตัวสีฟ้า โอเค เอาตัวนี้แหละ จัดเลยแล้วกัน อุ้ยได้เยอะมากกว่าเดิมแบบ128โอ้โห แบบกดทีนึงนี่แบบว่าได้มา128คลิปเลย โอ้ my god ตัดกันตาเหลือกเลยนะ128คลิปเนี่ย ปวดจะหัวเลยครับคุณผู้ชม ก็ได้มาแล้ว ของใหม่ที่สุดในโลก ขยันเลยนะฮะตอนนี้บอกเลยว่าขยันหาตังค์ว่าแต่บ้านเราอยู่ไหนวะเนี่ย บ้านเราโอเค บอกเลยว่า นี่มันแบบ หลงทาง simulator โอ้ไม่รอดหลงทางทุกคนในบ้านเราวะ บ้านเราอยู่ไหน ระหว่างหาทางกลับบ้านก็โอเคเจอแล้ว <laughs> โอ้โห ถึงบ้านสักที ก็ นั่งตัดคลิปต่อแล้วกันนะฮะ <laughs> โอ้โห เหมือนจะได้เยอะเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ามันได้แค่54ได้น้อยจังเลย ได้ตังค์น้อยมากๆเลย อุปกรณ์ที่ทุกคนเห็นด้านซ้ายมือนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่น้องๆที่แบบว่าแอบเข้ามาในแบบเดียวกันกับผมนะครับ มาเทรดไว้ให้ก็เป็นของที่แบบโคตรแพงเลย ผมไปแอบดูในกล่องสุ่มมา โคตรแพงเลยแบบแพงมาก ซึ่งขอบคุณมากครับ มันทำให้ผมเนี่ยเล่นได้ง่ายมากขึ้นจริงๆ ขอบคุณมากจ้า หลังจากที่ผมเนี่ยได้ขยันตัดคลิปลง YouTube แบบสุดๆ ทำให้ผมเนี่ยมีตังค์อยู่ 76,000 นะครับ ผมก็มาดูอุปกรณ์ถ่ายทำตัวใหม่รุ่นล่าสุด อ่ะ ซื้อไปเลยแล้วกันนะฮะ แม่ ได้รุ่นใหม่มาแล้ว ว่าแต่ เอ๊ะ เดี๋ยว มันมีข้างขวาด้วยเหรอ มันมี คอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดด้วยเหรอครับเนี่ยนี่รุ่นผมนี่เป็นอันแรกเลยนะ โอ้โห เพิ่งเห็น โอ้ my god โอเค เราตังเหลือแค่นี้ก็ซื้อได้แค่อันนี้แหละครับ ไม่มีตัง ลืมดูฮะว่ามีฝั่งนั้นด้วย มีซื้อคอมด้วย ซึ่งคอมน่าจะไม่รู้ช่วยในเรื่องอะไรนะ อาจจะอัพคลิปได้เร็วขึ้นหรือเปล่า ว่าแต่บ้านเรานี่คือ <laughs> ไม่มีใครคบ นี่มัน คนไม่มีใครคบยูทูบเบอร์ เป็นยูทูบเบอร์ที่ไม่มีใครคบเลยนะฮะ ข้างบ้านคือไม่มีใครอยู่คนเดียว โอเค เราได้อุปกรณ์ของใหม่มาแล้ว เป็นคอมเครื่องใหม่ ก็ตั้งยังไงเนี่ย หันยังไง เอ้า ผิดทางไงบ้า <laughs> ไม่ได้ไหมอย่างนั้น เดี๋ยวหันให้มันดีๆก่อน หันยังไงวะเนี่ยทุกคน อันนี้ยังตั้งได้ไหม มันจำกัดกี่อันครับเนี่ย ไอ้ที่คูณตังเนี่ย นี่เหมือนจะตั้งไม่ได้แล้วนะ มันหันยังไงอ่ะ ผมหันไม่เป็น โอ้ไม่รอด น่าจะมีวิธีการหันอยู่นะ ต้องรีมูฟออกก่อนแล้วกัน อ่ะ รีมูฟออกก่อน เอาออกให้หมดเลย นี่แน่ ไหน อยู่ไหนแล้วเนี่ย เอาเมาส์เบิ้ล <laughs> เมาส์ผมมันเบิ้ลนะครับทุกคน นี่ โอเค ออกมา ตั้งให้มันดีๆ โอเค สวย แล้วเก้าอี้ล่ะ อ่ะ หันไม่ได้อยู่ดี โอ้ my god ดาฟริก หันยังไง อ่ะ โอเค ผมรู้วิธีการหันแล้วฮะ ก็นี่เลย หันเสร็จแล้ว มันจะมีลูกศรให้หันอยู่ ซึ่งผมไม่รู้ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห เหมือนเราซื้อคอมเครื่องใหม่ มันจะเพิ่มตังค์ให้เราแบบขีดสุด ว้าว เราจะเป็น YouTube ที่รวยที่สุดในจักรวาลแล้วเนี่ย นี่ได้ตังค์แบบว่าถี่มากนะฮะ ก็โคตรแจ่มแจ่มสุดๆ ไป รีบทำงานดีกว่า โอ้โห บอกเลยว่าปั่นคลิปรัวๆ ตัดไม่พักเลย <laughs> นิ้วแทบเป็นตะคริว โอ้ my god ดูหน้าผมหน่อยนะฮะ หน้าแบบโคตรจริงจังเกมมิ่ง คือผมจะบอกทุกคนว่าคริสตัลนะฮะบนซ้ายมือเนี่ยได้มาจากการที่เรากดบนจอนะฮะมันจะขึ้นให้เรากดให้เราจิ้มนะครับ เจอกันที่เดิมอีกแล้วนะครับเจอกันที่ shop อัปเกรดอีกแล้วก็ตอนนี้เรารู้แล้วว่าคอมพิวเตอร์นั้นโคตรสำคัญ เราจะซื้อของดีไปเลยนี่ไงจัดไป1 ล้านเนาะๆผมฟาร์มมานานฮะ โอ้โหแล้วเหลืออีก700,000ซื้ออะไรดี700,000ซื้อกล้องตัวใหม่ดีไหม ไม่ซื้อแล้วกันหรือว่าซื้อดีวะ ดูหน่อยซิมีไหมเนี่ย700,000โอเคซื้อมา มีแค่400,000นะครับทุกคนก็ซื้อ400,000ไปเลยแล้วกันนะ โอเค โอ้โหเพิ่มรอบละ 4,000 แบบ กดครั้งเดียวได้ 4,000 กว่าคลิปโอ้ my god คือโคตรดี ดีชาดนะฮะดีมากโคตรในจักรวาลอันนี้น้องเขาเป็น FC เรานะฮะแต่ว่า <laughs> ผมเขินเลยผมแบบว่าเขินคนอื่นในแมป ผมแบบว่าแทบไม่กล้าพิมพ์คือแบบว่าน้องเขาเป็น FC เราอ่ะ ก็โอเคเดี๋ยวเราไปหาตังค์กันต่อแล้วกันนะฮะเดี๋ยวไปอัดคลิปถ่ายทำกันต่อ สมจริงมากเลยนะแบบนี้มีแบบว่า FC หยอกหยอกหยอก ไม่เกี่ยวเลยนะฮะอันนี้เป็นร้านเฟอร์นิเจอร์หรอ โอ้ my god มีเฟอร์นิเจอร์ด้วยหรอ อ๋อถ้าเราจะซื้อเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเราต้องใช้แบงค์นะฮะแบงค์สีแดงในการซื้อ ซื้อได้ซื้อได้แจมแจม มีของแต่งบ้านให้ซื้อด้วยน่าสนใจ เกมดีมากเลยนะเนี่ยแล้วก็เหมือนจะมีขยายบ้านนะฮะ เฮ้ยไม่แพงนะเนี่ยขยายไปก่อนแล้วกัน โอ้โอเคแพงก็ได้ <laughs> เริ่มแพงขึ้นมา นี่เปลี่ยนรูปลักษณ์บ้าน หลังคา สีดำผมชอบสีดำนะฮะผมเป็นคนที่แบบชอบโทนสีดำมากที่สุดละขาวดำขาวดำเนี่ยโคตรแจ่ม แล้วก็ตัวบ้านตัวบ้านเป็นบ้านลายๆนิดนึงแล้วกัน บ้านลายๆอย่างนี้ก็สวยนะบ้านไม้ บ้านไม้แล้วก็ทำให้สีแบบขาวๆหน่อยโอเคสวยงาม นี่บ้านในฝันเลยนะเนี่ย ชอบมากโอเคขยายบ้านนิดนึงฮะ ขยาย ด้านบนขยายไม่ได้นะโอเคแล้วก็มีแผ่นซับเสียงซื้อไปละกัน1อัน1ตังเอง1ใบเองไม่แพงเลยนะ เก้าอี้ผมชอบแบบว่าสีฟ้าโอ้โหแพงอยู่นะโอเคซื้อไปแล้วกันนะครับ เราจะได้ไปแต่งบ้านแล้วนะฮะทุกคน ซื้อแต่งเพิ่มดีไหม แต่งเพิ่มดีไหมนะน่าจะมีพวกโต๊ะรับแขกหน่อยนะฮะเผื่อมีใครมาแต่ว่าเดี๋ยวก่อนแล้วกัน เรากลับไปทำงานของเรากันต่อนะฮะ งานที่เรารักยูทูบเบอร์ โอเคครับไปกลับบ้านกันดีกว่า <laughs> กลับไปเดินไปเดินมาข้างบ้านเราก็ยังคงแบบว่า alone เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีใครมาอยู่ข้างๆเลย เศร้าใจจริงๆ โอเค เดี๋ยวเราวางคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ที่เพิ่งซื้อมาก่อน รุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะ แล้วก็มีแผ่นเสียง เขาเรียกว่าอะไรนะ แผ่นซับเสียง แล้วก็เก้าอี้ตัวใหม่ ไหนแผ่นซับเสียง ไหนลองวางดูซิ วาง เอามันได้อันเดียวเองเหรอ เหมือนจะได้อันเดียวนะครับ อ่ะ โอ้โห งั้นเก็บไปก่อนแล้วกัน มันได้มาแค่อันเดียวเอง แสดงว่าถ้าเราจะติดให้รอบห้องนี่ก็คือแบบ กลายเป็นแบบว่าไม่มีตังค์เลยนะฮะ ตังค์น่าจะไม่พอ ถ้าเราติดให้รอบห้องก็เก็บไปก่อนเนาะ เดี๋ยววางคอมเครื่องใหม่ก่อน โอ้โห ทำไมมันเท่ขนาดนี้ นี่มันรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนี่หว่า โคตรเท่ นี่ สีฟ้าเข้ากัน โอเค หันให้มันเรียบร้อย โอ้โห โอ้โห โอเค สีฟ้าแบบชอบมาก ชอบมาก โอเค อันนี้วางได้ไหมเนี่ย วางเพิ่มได้ไหม เหมือนจะไม่ได้แล้วนะฮะ วางเพิ่มไม่ได้แล้ว อุปกรณ์ที่แบบเอาไปคูณตังค์เนี่ยเป็นบูธ วางเพิ่มไม่ได้แล้ว ที่เรามีนี่ก็คือแบบโคตรดีเลยนะ โอเค ไหนลองแบบว่านั่งทำงานดูไหม แต่นี่โต๊ะ craft โต๊ะ craft นี่ผมเองก็ยังไม่แน่ใจนะฮะ รู้แค่ว่าอุปกรณ์ในการ craft เนี่ยซื้อได้จากร้านที่มันขาย มันจะมีร้านอยู่ ข้างร้านรีเบิร์ดนะทุกคน โอ้มีปืนด้วย เดี๋ยวยูทูบเบอร์ต้องใช้ปืนด้วยเหรอ โอ้ไม่รอด <laughs> ผมตกใจเลยเมื่อกี้ผมเลื่อนเจอปืน ยูทูบเบอร์ต้องใช้ปืนด้วย ใช้ทำไมก่อน แปลกๆนะ แปลกๆนะฮะ ว้าว ว้าว ทุกคนได้รอบละ200,000โอ้โห แบบคลิปเดียว 200,000 โอ้โห รวยเลยอันเนี้ย อ่ะ โอเค คลิปหมดแล้ว <laughs> คลิปไม่พอเนี่ย ต้องไปถ่ายทำเพิ่ม ตัดอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ ตอนนี้ผมก็ซื้อกล้องจนตัวสุดท้ายแล้วนะครับ คอมพิวเตอร์ก็อัพเป็นตัวสุดท้ายแล้วเช่นกันนะครับ ผมก็มาที่ rebirth เนาะ ว่าแต่ <laughs> ที่ถ้าผม rebirth ผมจะชักกระเดี่ยวไหมเนี่ย คุณหมอ เสีย 250 ล้านนะฮะ เพื่อ rebirth สิ่งที่เราจะได้เนี่ยมันจะเป็นคูณ2 เดี๋ยวคุณหมอ คุณหมอแม่งปาเข็ม <laughs> คุณหมอปาเข็มใส่ผม โอ้โห แล้ว โอ้ my god คุณหมอ ก็คือเมื่อ rebirth เสร็จแล้วนะฮะ เราจะสูญเสียกล้องอุปกรณ์ถ่ายทำแล้วก็ สูญเสีย น่าจะคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ เงินทั้งหมดก็จะหายไป ยกเว้นคริสตัลนะครับ ซึ่งนี่ เป็นบ้านที่ผมเนี่ยได้อัปเกรดขึ้นมานะครับ แต่คอมหายไปไหนไม่รู้ <laughs> ผมแบบว่าแอบฟาร์มไปนิดนึงนะฮะ จริงๆก็ ไม่นิดนึงหรอกนะฮะ ใช้เวลาอยู่เหมือนกัน ก็ map นี้ก็คงจะมีประมาณนี้นะฮะ สิ่งที่ไม่หายก็เป็นคริสตัลนะครับ ก็ เก็บคริสตัลไว้เยอะๆ ก็น่าจะดีนะครับ คริสตัลเอาไว้สุ่มกล่องเนาะ <sighs> ก็ map นี้ก็คงจะมีประมาณนี้นะฮะ กับการเป็น YouTube Simulator นะครับ คงมีประมาณนี้แหละ ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ย ก็ฝากกันกดไลค์ด้วยนะครับ ใครที่ชอบมากๆ ฝากกันกดแชร์ แล้วอย่าลืมนะครับ กด Subscribe ในช่องจริงๆด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ สำหรับคลิปนี้ see you next clip นะครับ next clip จริงๆนะครับ ก็บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ